สมาชิกทุกคนพร้อมนะคะ พี่ซัน พี่เอิร์ธนาไรพี่พอลล่า พี่วิน พร้อมหรือยัง
อืม
เอาหนีไปไหนแล้วคะเนี่ย บอกว่ารอแป๊บรอแป๊บมีเรื่องจะคุยด้วยไงพี่วิน
โอ้ ย โอ้ย
โอ้ยหลับซะงั้น พี่วินตื่นก่อนพี่วิน
<laughs>
พี่วิน
น้องเชอปล่อยมันก่อนเถอะลูกให้มันพักผ่อนไปมันงานหนักมากนะช่วงเนี้ยมันถ่ายงานกลางป่ามาหลายวันติดเลย
อืม
มีอะไรหนูก็คุยกับพี่ก็ได้นะ
ว่ามาได้เลยเชอ
อือฮึ
มีเรื่องอะไรจะคุยกับพี่เพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องหาหัวข้อข่าวไปทำอีกยังไม่ได้เลยเนี่ย
ก็บอกเลยไงคะว่าถ้าคิดไม่ออกก็เอาพี่เนี่ยค่ะไปออก
โอ้ย
แฟนนักร้องดังคลั่งลาบูบูจนแฟนหึง
เอาจริงๆนะไม่น่าหึงน่าหิ้วไปทิ้งขยะมากกว่า เราพูดจะราคาตกว่าพี่นี่แหละ
เออ
เออ
เออไม่เอาออกก็ไม่ต้องพูดอะไรแหละค่ะ
อ่ะเชอมีเรื่องอะไรว่ามาเลยจ้ะ
คืองี้ค่ะ เชออยากนั่งรถเมล์ไปโรงเรียนค่ะ
เอาสิคะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พานั่งก็ได้
เชอหมายถึงนั่งไปเองคนเดียวอะค่ะ
ฮะ
ก็พวกพี่ๆเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปรับไปส่งเชอไงคะ
พวกพี่ไปส่งมันไม่ดียังไงอะเชอ
อ๋อฮะ
ไม่ร้อนด้วยไม่วุ่นวายด้วยดีกว่าตั้งเยอะ
ใช่
ไปกลับเองเนี่ยก็ไม่วุ่นวายนะคะ เชอเนี่ยวางแผนการเดินทางมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ฮะ
โอ้
นี
โอ้โห
่
จริงจังมาก
เชอเนี่ยจะตื่นนอนตอนหกโมงค่ะ แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จ แล้วก็ออกจากบ้านตอนหกโมงครึ่ง
อ่า
จากนั้นเนี่ยก็จะเดินทางไปที่ป้ายรถเมล์แล้วก็จะถึงตรงนี้ค่ะ สิบห้านาที
เดินทางไปป้ายรถเมล์สิบห้านาทีมันต้องหกโมงสี่สิบห้าไม่ใช่เหรอคะนั่นเขียนผิดหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ไม่ผิดค่ะ เชอเนี่ยเผื่ออีกห้านาทีแวะซื้อหมูปิ้งหน้าหมู่บ้านค่ะ
ใช่เขาไม่ลืมหรอกเรื่องเนี้ย
สองไม้
แล้วเชอเนี่ยก็จะขึ้นรถเมล์ตอนเจ็ดโมงสิบค่ะ เอาหมูปิ้งไปด้วย
อ่ะมันกินไม่หมดเหรอตอนรอ
อย่ากินไม่หมดค่ะ เผื่อกินบนรถต่อ
อ๋อ
จากนั้นนะคะ เชอเนี่ยก็จะเดินทางถึงโรงเรียนตอนเจ็ดโมงครึ่งคราวนี้เนี่ยก็พร้อมเข้าแถวพอดีเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าง่ายนิดเดียว เชอเนี่ยทำแผนการเดินทางตอนกลับมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเชออธิบายให้ฟังค่ะ
พอก่อนเลยลูกพอก่อนเลย คือประเด็นนะคะลูกมันไม่ใช่อยู่เวลาการเดินทาง ประเด็นสำคัญคือหนูเดินทางคนเดียวมันอันตรายนะคะ หนูเพิ่งขึ้นมหนึ่งเองลูก
เอาแต่ว่าเพื่อนๆเกือบทั้งห้องเขาก็ไปกลับกันเองก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนะคะ อ๋อเชอทำสรุปข้อดีมาประกอบการตัดสินใจให้พี่เอิร์ธด้วยนะคะ
โอ้โห นี่ข้อดีมาเป็นแฟ้มเลยเหรอลูก
ใส่มาให้มันดูเท่เฉยๆอะค่ะ ข้างในมีแผ่นเดียว ข้อดีของการเดินทางไปโรงเรียนเอง หนึ่ง เชอจะได้ฝึกความอดทน สอง ทำให้รู้จักรับผิดชอบตัวเอง สาม เชอเนี่ยจะได้สานสัมพันธ์กับเพื่อนๆนักเรียนร่วมทางคนอื่นๆ สี่ ฝึกให้รู้จักการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ห้า ฝึกให้รู้จักการแก้ไขปัญหาเฉพาะหลัง หก ฝึกให้รู้จักการแก้ไขปัญหาเฉพาะข้างๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเชอมันมีที่ไหนอะคะฮะปัญหาเฉพาะหลังเฉพาะข้างเนี่ยใส่ให้มาดูเยอะชัดๆ
จริงๆ ข้อดีก็มีอีกเยอะแยะเลยนะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือช่วยแบ่งเบาภาระพี่ๆ ไม่ต้องวุ่นวายไปรับไปส่งเชอไงคะ
อือหืออือหืออือหืออ้อนใหญ่เลย
น้องเชอขา คือข้อดีมีเยอะก็จริงนะคะ แต่ข้อเสียข้อเดียวเลยคือความปลอดภัย ข้อนี้ชนะทุกข้อเลยนะคะลูก
อือหือก็แปลว่าน้องเอิร์ธจะไม่อนุมัติให้น้องเชอไปกลับเองเหรอลูก
ถ้าอย่างนั้นเรื่องนี้พี่ขอคุยกันก่อนนะคะ
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together.